Together Podcast.
ปรับปรุงนิสัยก่อนจะสายเกินแก้ คนที่ประสบความสำเร็จได้ต้องมีนิสัยแห่งความสำเร็จ ไม่มีทางที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเขายังมีนิสัยแห่งความล้มเหลว ซึ่งเราทุกคนย่อมตระหนักดีว่า นิสัยแห่งความล้มเหลวคืออะไร นั่นก็คือความเกียจคร้าน ความเฉยชา การชอบผัดวันประกันพรุ่ง การชอบแก้ตัว ชอบมีข้ออ้าง ขาดความกระตือรือร้น ความพยายาม ความอดทน ความรับผิดชอบ และวินัยในตนเอง นั่นอาจเป็นเพราะเราอยู่ร่วมกับคนรอบข้างที่มีพฤติกรรมเหมือนๆกัน เคยชินกับสิ่งแวดล้อมที่มีแต่ความล้มเหลว และคนที่ล้มเหลว หรือไม่เคยสำรวจและมองตัวเองอย่างจริงๆจังๆว่าทำไมเราจึงยังไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเอง เราย่อมตระหนักได้ในที่สุดว่าตัวเราเองมีนิสัยแห่งความล้มเหลว และจำเป็นต้องขจัดนิสัยเหล่านั้นออกไป ไม่เช่นนั้น เราก็ยากที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิต ข้อดีของการพยายามปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลงนิสัยแย่ๆของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ คือเรามีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จได้ง่ายกว่า ถ้าเรารู้ว่าตัวเองมีนิสัยแย่ๆอย่างไร และไม่เคยคิดจะทำอะไรสักอย่างกับมัน เมื่อถึงวันที่เราตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจยากมากหรือยากเกินไปที่เราจะทำได้ มีคนมากมายที่บ่นทุกวันว่าเกลียดนิสัยที่ย่ำแย่ของตัวเอง แต่พยายามเท่าไหร่ก็แก้ไขไม่ได้เสียที นั่นเป็นเพราะความเคยชินมันได้ก่อตัวขึ้นมาเป็นตัวตนของเราแล้ว นั่นคือตัวตนแห่งความล้มเหลวที่จะไม่ยอมให้เราหลุดพ้นจากมันไปได้ง่ายๆ ดังนั้นจงพยายามตอนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่างน้อยที่สุดเราก็จะเป็นคนที่พัฒนาขึ้นทุกวัน และในที่สุดการสร้างนิสัยใหม่ที่ดีขึ้นจะกลายเป็นผลสำเร็จ และดึงผลลัพธ์ที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตของเรา และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ